สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้นอีกแล้วนะคะ ในวิชาศิลปะ สาระวิชาทัศนศิลป์ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องฝนสีไม้ให้สนุกค่ะ สำหรับตัวชี้วัดนะคะ มีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์ สร้างงานทัศนศิลป์ค่ะ วาดภาพระบายสีภาพธรรมชาติตามความรู้สึกของตนเองจ้า สีไม้หรือดินสอสีมีลักษณะเป็นแท่งดินสอ มีหลายสีสวยงามน่าใช้ค่ะ วิธีใช้เหมือนกับดินสอดำ สามารถนำมาวาดเส้นเป็นภาพต่างๆได้ ทั้งสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สามารถนำสีมาระบายตกแต่งภาพให้สวยงามได้ค่ะ วิธีการและเทคนิคการใช้สีไม้ การระบายสีไม้แบบเส้นบังคับสี การจับสีไม้ ให้จับเหมือนจับดินสอเขียนหนังสือค่ะ สันมือแตะกระดาษแผ่วเบาเพื่อส่ายมือ ทำให้ฝนสีได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ การวาดและการระบายสีไม้แบบเส้นบังคับสี เริ่มจากการวาดภาพที่ต้องการวาดด้วยเส้นดินสอดำๆค่ะ หรือเมจิดำคู่กัน แล้วจึงระบายสีพับในภาพค่ะ การระบายสีไม้ในภาพที่วาดด้วยเส้นสีดำจะช่วยให้เกิดรูปร่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ หากไม่ใช้สีดำจะใช้สีอื่นๆแทนก็ได้นะคะ แต่ควรเป็นสีที่เข้มและมีน้ำหนักมากค่ะ การระบายสีแบบไล่น้ำหนัก การระบายสีควรจะระบายจากอ่อนไปหาเข้มนะคะ ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักมือทีละน้อยทีละน้อย และฝนเส้นถี่ๆค่ะ อย่ากดมากนะคะ เส้นจะดูนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ การฝนสีไม้ การฝนสีไม้ เป็นการถ่ายทอด รูปร่างรูปทรง และสีของธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมด้วยสีไม้ โดยวิธีการฝนเส้นค่ะ ตัวอย่างการฝนเส้นด้วยสีไม้มีวิธีการต่างๆดังนี้นะคะ การฝนแบบเป็นเส้นตรงค่ะ การฝนแบบเป็นเส้นตรงต้องฝนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อให้ภาพที่ออกมามีความสวยงามค่ะ ต่อไปมาดูการฝนแบบเป็นเส้นเฉียงนะคะ มีทักษะและวิธีการเหมือนกันกับการฝนเส้นตรงค่ะ ควรฝึกฝนให้ไปทางเดียวกันทั้งภาพนะคะ เพื่อทำให้ภาพมีความสวยงามและไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นการฝนแบบเส้นตัดกันนะคะ เหมาะกับการฝนแบบมีเทคนิคค่ะ และมีความชำนาญพอสมควรนะคะเรามาดูการฝนเส้นแบบไร้ทิศทางค่ะ เด็กสามารถฝนไปในทิศทางใดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปในทิศทางเดียวกัน เทคนิคนี้นะคะ เด็กๆควรจะฝนให้อยู่ในกรอบหรือในภาพเท่านั้นนะคะ จึงจะมีความสวยงามค่ะ ต่อไปการฝนเส้นแล้วสอดสีค่ะ หมายความว่าอาจจะใช้สีสองสีนะคะ จะทำให้ภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปการฝนแบบเป็นเส้นขมวดหรือเส้นก้นหอยนะคะ ขมวดวกวนไปมาอย่างนี้นะคะ จะทำให้เกิดภาพดอกไม้ หรือภาพต้นไม้นั่นเองค่ะ การใช้เทคนิคนี้นะคะ เหมาะสมแก่การที่เราจะมาทำต้นไม้หรือวาดภาพต้นไม้ให้เกิดมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ การระบายสีภาพธรรมชาติค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างเป็นภาพดอกบัวนะคะ มีขั้นตอนง่ายๆ 3 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเด็กๆเลือกระบายสีส่วนใหญ่ก่อนนะคะ อย่างในภาพที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็จะเป็นสีของท้องฟ้านี้นะคะ ให้เด็กๆเลือกระบายก่อนได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ระบายสีส่วนที่ใหญ่ก่อนได้เลยค่ะ ต่อไป ขั้นตอนที่2นะคะ เมื่อเด็กๆระบายภาพสีท้องฟ้าเสร็จแล้วจึงค่อยๆระบายสีดอกบัวนะคะ เก็บรายละเอียดทั้งดอกบัว ดอกใหญ่และดอกเล็กนะคะ แล้วก็ตัวผึ้งค่ะ แล้วก็ใบบัวด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่3ก็คือเด็กๆสามารถเก็บรายละเอียดได้เลยค่ะ การจะตกแต่งเพิ่มเติมหรือแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆนะคะ เล็กๆน้อยๆ อย่าลืมว่าขั้นตอนที่สำคัญก็คือการระบายสีเด็กๆควรจะระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อให้ภาพออกมาสวยงามค่ะ การวาดเส้นด้วยดินสอดำเข้มๆหรือปากกาเมจิก แล้วจึงค่อยระบายสีไม้ตาม วิธีนี้นะคะ เส้นจะดำทำให้รูปที่เราระบายด้วยสีไม้มีน้ำหนักเข้มขึ้นค่ะ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่าง การวาดภาพระบายสีไม้กันนะคะ ร่างรูปแบบง่ายๆด้วยดินสอดำหรือดินสอสีนะคะ แล้ว อย่าลืมว่าเวลาเราลงสีให้ลงสีส่วนใหญ่ก่อนนะคะ อาจจะเป็นสีของท้องฟ้า แล้วค่อยๆเก็บส่วนย่อยๆ หรือเก็บรายละเอียดนะคะ อย่าลืมว่าเด็กๆจะต้องฝนไปในทิศทางเดียวกัน หรือฝนเป็นเส้นวนก็ได้นะคะ โดยการเพิ่มน้ำหนักขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ภาพก็จะดูนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ รูปนี้จะเป็นรูปที่มีวิธีการ ระบายสีแบบการวนสีนะคะ ซึ่งใช้วิธีนี้วนสีจากสีอ่อน แล้วค่อยๆเพิ่มสีให้เข้มขึ้นค่ะ เราสามารถสอดสีอื่นได้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ วิธีการรักษาสีไม้มี 3 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ 1. ถ้าสีไม้แท่งไหนนะคะ ทู่หรือหักก็ให้เด็กๆนะคะนำมาเหลาใหม่ค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้งานนะคะ 2. ระวังอย่าให้สีไม้หล่นพื้นค่ะ เพราะไส้สีนั้นมีความเปราะบางและหักง่ายมากค่ะ 3. เมื่อเหลาสีไม้เสร็จแล้ว ควรรวบรวมใส่กล่อง ตรวจสอบจำนวนสีให้ครบถ้วนด้วยนะคะ สีไม้หรือดินสอสีสามารถนำมาใช้ระบายภาพให้สวยงาม เมื่อเด็กๆใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วควรเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้เรื่องฝนสีไม้ให้สนุก เด็กๆพอจะเข้าใจบ้างแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ คุณครูอ้นมีแบบทดสอบให้เด็กๆทำ10 ข้อค่ะ ใน Live Worksheet นะคะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ทั้งหมด 10 ข้อ 10 คะแนนค่ะ เด็กๆทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัด ครบทั้ง 10 ข้อแล้วนะคะ กด Finish ไปที่แว่นขยายเพื่อตรวจสอบคะแนน แคปหน้าจอ ส่งภาพไปให้คุณครูประจำชั้นนะคะ เพื่อกรอกคะแนน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับวิชาทัศนศิลป์ในชั่วโมงนี้นะคะ สำหรับชั่วโมงหน้านะคะ คุณครูอ้นอยากให้เด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์การวาดภาพให้พร้อมนะคะ ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด แล้วก็สมุด วาดรูปของเด็กๆนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ สำหรับ วันนี้นะคะ คุณครูอ้นมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับวิชาทัศนศิลป์มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ